สวัสดีครับ ผมนิว New Review นะครับ เรายังอยู่ในซีรีส์ของ Xiaomi NexTool นะครับ เป็น multi-tool เป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์นะครับ ไว้พกติดตัว ตอนนี้ผมรีวิวไป 3 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูรุ่นนี้กันนะครับ รีวิวผมไล่เรียงตามราคานะครับ ตอนนี้ก็ 600-700 นี่เดี๋ยวผมไม่ได้มีจำหน่ายนะครับ อันนี้ผมซื้อมารีวิวแล้วก็เอาไว้ใช้เองเป็นส่วนใหญ่นะครับ มาแกะกล่องกัน นี่ครับ แกะออกมา แบบนี้ มันผลิตมาสีเดียวนะครับ เป็นสีเงินแบบนี้เลย เป็นสแตนเลสนะครับ นี่ก็จะมีคู่มือซึ่งเป็นภาษาจีน คู่มือก็ บอกว่ามีมีด มีเลื่อย มีคีมนะครับ มีกรรไกร มี ตัวนี้เป็นไขควงแบนนะครับ แล้วก็ที่เปิดขวดนะครับ เปิดกระป๋อง นี่เป็นแบบนี้ครับ มาดู นี่ก็จะเป็นซอง ผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือหัวเฮ้า นี่ เป็นโลโก้นะครับ ว้าว นี่ครับ เป็นแบบนี้ ดูไปก็คล้ายๆ Leatherman Wave เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ข้อดีนี่ครับที่ผมชอบ โอ้ ใบมีดใหญ่นะครับ เปิดมือเดียว แล้วก็เดี๋ยวลองดันดูนะครับ ไม่มีระบบ safe เหมือนกันนะครับ มีดของ Xiaomi นี่เขาไม่มีระบบ safe มาให้เลยนะครับ เอาลงก็ดันลงแบบนี้เลย มาดูอีกข้างนะครับ ตัวนี้เป็นใบเลื่อย ใช้นิ้วงัดตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เลื่อยเนี่ยมีระบบ safe มาให้ จะเอาลงก็ต้องกดตัวนี้ลงก่อนนะครับ นี่แบบนี้ ทำไมเขาไม่ทำ safe มาที่ใบมีดเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้หัวเฮ้า มี NexTool ตรงนี้นะครับ เป็นสแตนเลสเงาสวยงามเลยครับ เดี๋ยวง้างคีมออกมา นี่ครับคีม แบบนี้ก็คือน่าจะเปลี่ยนใบได้นะครับ นี่ โฟกัสหน่อย นี่ครับ สามารถขันเปลี่ยนตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ การทำงานมันก็จะมี 3 แบบนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ร่องตรงนี้ไว้ตัดนะครับ คีม ใหญ่กระชับมือดีนะครับ คราวนี้เราพับคีมเก็บไว้นะครับ ตามคู่มือตรงนี้ก็จะมีกรรไกร กรรไกรเราดึงตรงนี้ออกนะครับ ตรงข้างๆมีดเนี่ย นี่ กรรไกรก็ใหญ่ดีนะครับ แบบนี้ ใช้งานได้ แน่นอนครับ ใหญ่แบบนี้ มีทั้งคีมทั้งกรรไกรนะครับ ต่อมา หันมาฝั่งนี้นะครับ นี่มีที่เหน็บกับเอวนะครับเหน็บกับกางเกง แล้วก็งัดออกมาตัวนี้เป็นไขควงแฉกนะครับ นี่ไขควงแฉกแล้วก็มีฮุกตรงนี้นะครับเป็นตะขอเกี่ยว ไว้ตัดเชือกนะครับ งัดออกมาอีกอัน นี่เป็นที่เปิดกระป๋องนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับ นี่เป็นที่เปิดขวดนะครับแล้วก็ไขควงแบน นี่ครับมีเท่านี้ เรามาเทียบกับอันที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยคือตัวเล็กกว่าราคาก็จะถูกกว่ากันสัก100 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมกางเทียบกันเลย ตัวนี้ ครีม เนี่ยครับ นี่ขนาดความใหญ่มัน ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ดูตัวนี้จะ ใหญ่กว่า สมบุกสมบันกว่าผมชอบส่วนตัวผมชอบสีเงินนะครับ แลดูว่ามันไม่ลอกอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะลอกหรือเปล่านะครับสีดำ แต่ก็ ต้องดูกันต่อไปยาวๆนะครับ อุปกรณ์มันก็ต่างกันคือตัวเนี้ย มีแท่งจุดไฟ เข้ามานะครับถ้าผม ไปเดินป่าเนี่ยผมน่าจะเลือกตัวนี้ก่อน นะครับมีแท่งจุดไฟมีมีดมีเลื่อย ส่วนกรรไกรเนี่ยมีเหมือนกัน ตัวนี้มีกรรไกรเหมือนกัน โอเค นี่ก็ไม่ต่างกันนะครับนี่มีกรรไกรเหมือนกัน ก็ตัวขวาเนี่ยจะใหญ่กว่า แต่ผมว่านะครับถ้าไปเดินป่าไป ใช้งานในป่าผมเลือกตัวนี้เพราะมีแท่งจุดไฟนะครับตัวนี้ไม่มี นี่เป็นส่วนพิจารณานะครับถ้าใคร จะซื้อว่าจะเลือกรุ่นไหนดีแล้วก็ส่วนตัวนี้ครับมันมีซอง นี่ใส่ นี่ มีซองครับส่วนตัวนี้เป็นถุงผ้าการพกมันก็จะพกต่างกันนะครับซองมันก็พกง่ายกว่าแบบนี้ นี่ ร้อยเข้าไปในเข็มขัดได้เลย ตอนนี้มันก็คือใส่ถุงแล้วก็ไปใส่กระเป๋าอีกทีนะครับ นี่ ให้พิจารณาคร่าวๆตามนี้นะครับก็เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจใครชอบอันไหนก็ไปเลือกหาซื้อกัน ย้ำนะครับผมไม่มีจำหน่ายนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ไปหาซื้อเอานะครับราคาก็ไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับ